สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่องร้านทรัพย์โสภณนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับทราบไปนิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ตัวผมเองนะครับทรัพย์โสภณตัวจริงนะครับผม สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับ พอดีลูกค้านะครับไม่สะดวกออกนอกบ้านนะครับ เพราะว่า1โรคระบาดนะครับ แล้วก็2เขาไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางนะครับ เราก็จัดการให้สำหรับเครื่องนี้นะครับ คือจะบอกไว้นิดนึงว่าร้านทรัพย์โสภณจำหน่ายเครื่องใหม่ในกล่องด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ZT RT นะครับ RT ก็มีน้อยหน่อยเพราะตอนนี้เป็น ZT แล้วนะครับ แล้วก็ยันม่านะครับ สามารถเช็คราคาเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจัดส่งนะครับZT 155 รุ่นพัดนะครับ รุ่นถังเหล็กตัวใหม่นะครับผม แล้วก็ EP นี้เป็นคลิปแรกนะครับ เป็น EP ที่1นะครับ เดี๋ยวพอผมถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ผมจะทำอีก EP หนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยจะพอใจกับสินค้าตัวนี้ไหมนะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้พี่น้องดูด้วยนะครับว่า เวลาลูกค้า turn เครื่องเก่าเนี่ยนะครับทรัพย์โสภณต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ลูกค้า turn เครื่องเก่าตัวเก่านะครับ เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีในการซื้อข้าวของร้านทรัพย์โสภณนะครับ ว่าซื้อตามบ้านลูกค้าหรือตามท้องนาหรือเกษตรกรทุกท่านเนี่ยผมจะทำยังไงเวลาผมซื้อข้าวนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวท่านดูติดตามกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ ผม พิเศษให้เลยครับ เป็นลูกค้าใกล้บ้านนะครับ ผม ก็อยู่ที่ ตัว ZT ตัว 155 ตัวนี้นะครับ ถังเหล็กนะ อยู่ที่ 51,000 บาทนะครับ ผมส่งให้ถึงที่เลยนะครับ 51,000 บาท ท่านไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโรคนะครับ ผมฉีดวัคซีนแล้ว 2 เข็มนะครับ ผมก็ระวังตัวเองน่าดูเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ปั่นสวอต ทุกๆเดือนนะครับผมเพื่อตรวจความมั่นใจของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามร้านทรัพย์โสภณด้วยนะครับ เบอร์ 089-246-2253 นะครับ 089-246-2253 นะครับ เครื่องใหม่ในกล่องเราก็มีนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้โปรโมทเยอะนะครับ เพราะว่าร้านขายเขาก็มีกันหลายเจ้านะครับ เราเป็นร้านเล็กๆ เราไม่ค่อยได้โปรโมทมากนะครับผมแต่ผมมีทุกรุ่นนะครับ สามารถโทรมาได้เลย มีของในสต็อกจริงด้วยนะครับผม แล้วก็140 160 ที่เป็นโฉมเก่าผมยังมีอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ เราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ชมของสวยๆกันไปมั่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก EP หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าลูกค้าจะเอาเครื่องอะไรมาเปลี่ยนกับผมตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ท่านใดเข้ามาติดตามก็ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีครับ